สวัสดีค่ะ ไทยแลนด์แดนไทยพาเที่ยว มหาชนคนบุญนะคะ ใจอุ่นๆร่มๆ วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศที่วัดลำบัวลอยตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก กระแสดัง วัดนี้วัดดังอีกวัดหนึ่งที่ไม่ตกเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ยืนเรียงรายอยู่ด้วยกันใกล้ชิดนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ จุดประสงค์เดียวกันเลย คือต้องมาอาบน้ำจระเข้ที่วัดลำบัวลอย อาบแล้วดี อาบแล้วโชคดี อาบแล้วรวย อาบแล้วหมดหนี้ขายที่ก็ได้นะคะ สุขภาพดีไม่มีเจ็บป่วย โชคช่วยรวยได้ ต้องมาอธิษฐานที่วัดลำบัวลอยนะคะ อาบน้ำที่โทนนะคะจระเข้ขัดขัดถูถูฟอกสบู่ ปรุงน้ำอบด้วย หอมฟุ้งไปเลยค่ะ แนะนำมาที่นี่นะคะ หลายๆท่านมากระซิบบอกว่า อาบแล้วถูกหวย อาบแล้วโชคดี ที่ดินก็ขายได้ การค้าขายก็ร่ำรวยทำมาค้าขึ้น เอาเป็นว่ามาที่นี่แล้วชีวิตเปลี่ยน รอช้าไม่ได้นะคะ ขอเชิญเลยค่ะ วัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกค่ะ